สวัสดีครับนี่จะมาสอนหาค้อนดูดเลือดนะคะไปดูกันเลย ดูดเลือด ที่ถูกวิธี อันดับแรกนะครับให้เราต้องมีกุญแจ ใครอยากรู้กุญแจตรงไหนก็ตามมา ให้ทุกคนตามมาตรงนี้เนาะตามมาเลยนะครับ ตามมาตรงที่เกาะ ลงดันเราต้องไปตีบอลเลเวล4เดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะครับลักษณะบอล มันเป็นยังไงตอนนี้เหมือนเกมเขาแก้บั๊กอะไรบางอย่างนะดูซื้อเรื่องแค่เมื่อกี้ผมไม่ได้มองย้อนดูมาอะไรวะ นี่นะทุกคนมาตรงนี้ ทุกคนจะเจอ เกาะลงดันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนให้ทุกคนนะครับตามมาเลย ตรงนี้ ให้ทุกคนโอเคครับให้ทุกคนมาตีเนี่ยทุกคนมาขึ้นไปตรงนี้ แต่เนี่ยมอสมันจะหล่นลงมาทุกคน ซึ่งตรงนี้ถือว่าฟาร์มเงินได้นะ ให้เราไปตีอ่ะทุกคนซึ่งผมตี2ทีก็ตายละ ทุกคนผมตี2ทีก็ตายละไม่รู้ดับกุญแจหรือยัง ใครที่งงแต่ใครที่อยากรู้นะครับดับกุญแจมันจะ drop มาข้างหลังนะ อาจจะทิ้งมันจะหล่นลงมาจากข้างหลังนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะเราก็ ตีต่อไป ไม่ drop วะ ต้องตีตัวเวล4นะอย่าไปตีตัวเล็กๆนะ ค้อนดูดเลือดนี้ดูดเลือดแค่100ครับถือว่าตีแรงเลยแหละ ใช่ไหม แต่ถ้าคุณเห็นเพื่อนกำลังหาอยู่นะครับนี่ไงนี่กุญแจดับแล้วถ้าคุณสมมตินะถ้าผมเห็นเพื่อนกำลังหาอยู่พอดีนะครับคุณก็จะมาตีกับเพื่อนแต่ไม่ได้ทุกคนต้องไปเข้าตรงนั้นก่อนนะ อันนี้คือรูปกุญแจนะครับทุกคนให้ทุกคนนะครับเอาไป แล้วคุณต้องมีสีฟ้าหรือสีดำอะไรนะครับ blue black นะครับ คุณต้องมีเห็ดตรงนั้นนะมาเป็นตัวนั่นเลยนะครับมาเป็นตัวทำนะ ซึ่งที่หาเห็ดครับก็ให้ไปที่ขอเห็ดแต่ละคนเนี่ยครับคุณจะข้ามทางที่ไปขอเห็ดเลยเพราะว่ามันนานแล้วก็คือส่วนหน้าผมมีเห็ดสีฟ้าใช่ไหมเอากุญแจเป็นเห็ดสีฟ้าเดียวเลยกันนะส่วนหน้าคือเห็ดสีฟ้านะแล้วก็กุญแจเดียวกันครับก็คือทุกคนนะครับตามมา ทุกคนตามไปเกาะที่โรงงานเห็ดนะครับไปดูเลยตอนนี้เราก็กำลังไปเกาะที่โรงงานเห็ดนะ ตอนนี้ผมก็กำลังไปนะครับนี่คือข้าวผมไม่ค่อยได้ล่าข้าวหัวนะทุกคนเนี่ยข้าวหัวไม่แค่นี้2,600คือสูงสุดในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนค่าหัวเยอะ ไปเกาะลอยฟ้าแล้วแหละ ทุกคนไปเกาะลอยฟ้านะผมเพิ่งล่าค่าหัวนี้ตอนแรกมีแค่ประมาณ900เองผมแนะนำผลที่ล่าค่าหัวดีก็คือผลเป็ดครับเพราะมันตันคน เราไม่ต้องถือของอะไรนะทุกคนเอาเป็ดเราต้องขึ้นไปเกาะลอยฟ้าเนี่ย ขึ้นไปเกาะลอยฟ้าเนี่ย โอเคนะรู้มายังเกาะตีเห็ดเนี่ยสมมติทุกคนมาแล้วใช่ไหมเห็นตรงนี้ปะทุกคนเห็นหัวคนนี่หัวอะไรเนี่ยปะทุกคนกดไปนะครับมันจะได้เป็นค้อนมา ผมมีค้อนแล้วไงเนี่ย เห็นปะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย จูฮูบกบกา อาอาลิกาโต